คุณแม่ครับ ขนาดคุณพ่อมาทำเรื่องหย่ายังกล้ามาสาย
ก็พ่อของลูกอ่ะเป็นคนเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย
พ่อนะพ่อ
แล้วตกลงพ่อเราจะมาไหมเนี่ย
นั่นไงพ่อมาแล้ว
โทษทีอ่ะผมมาสายไปหน่อยอ่ะ
นะพ่อ
โหลูกก็นี่ครั้งแรกของพ่อในการหย่าก็อย่างว่าคนมันมีประสบการณ์อ่ะ
มีครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งที่สองแล้วก็จะมีครั้งที่สามต่อไปให้ระวังหน่อยนะ
เดี๋ยวนะลูกทำไมลูกพูดกับพ่ออย่างเงี้ย ทำไมพ่อถึงมีลูกแก่แดดขนาดนี้เนี่ย
ผมก็ไม่ได้อยากมีพ่อแบบนี้ซะหน่อยแหละ
เดี๋ยวนะไอ้ลูกคนนี้
ไม่ได้นะเราเป็นเด็กไม่มีมารยาทกับพ่อแบบนี้ไม่ได้
ผู้หญิงที่ใจง่ายกับคำพูดของผู้ชายส่วนใหญ่จบไม่ค่อยสวยนะแม่
แกไม่สงสารลูกแกเหรอวะ
ไอ้สงสารอ่ะมันก็สงสารอยู่อ่ะ
แกสงสาร แต่แกทำลงไปได้ไงอ่ะ
นี่แหละคือทางออกที่ดีที่สุดแล้วเขาจะได้รู้สักทีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัวของเราอ่ะคืออะไร
เขาก็ดูแลแกดีนะ เงินทองก็ให้ไม่เคยขาด
เงินไม่เคยขาดก็จริงอ่ะแต่สิ่งที่ขาดอ่ะคือเวลา เราสามคนไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยนะ
แกเนี่ยเรื่องมากจริงๆ เขาให้เงินแกก็ดีเท่าไหร่ละ ไม่คุยด้วยละ อารมณ์เสีย
ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระสักที
แม่ก็รีบดีใจกันไปนะครับ ถึงเวลานั้นคุณพ่อคงไม่แบ่งเงินให้คุณแม่สักบาทพูดตามหลักกฎหมายนะ
เนี่ยนะแม่น่าจะศึกษาเรื่องกฎหมายให้ดีกว่านี้ แม่มีหนูคนเดียวนะลูกรัก
คุณพ่อครับคุณพ่อสุดที่รักของผม ผมเป็นลูกในสายเลือดของคุณพ่อเลยนะครับ
อืมพ่อรู้พ่อก็รักลูกเหมือนกันส่วนคุณอ่ะก็กลับไปคิดดีแล้วกัน
จะให้ฉันกลับไปคิดอะไรอีกอะฉันไม่กลืนน้ำลายตัวเองหรอกนะเรื่องแค่เนี้ยฉันผ่านมันไปได้
ทำไมแม่ของลูกอ่ะถึงเกลียดพ่อได้มากขนาดนี้นะ
ก็พ่อไร้ความรู้สึกเหมือนหุ่นยนต์ไม่เข้าใจถึงความรู้สึกของผู้หญิงนะ
ที่ลูกพูดมามันก็มีเหตุผลนะ
นอกจากรวยแล้วก็หล่อก็คิดข้อดีของพ่อไม่ออกแล้ว
ลูกยิ่งพูดอ่ะพ่อก็ยิ่งเข้าใจนะ งั้น หลังจากเนี้ยแม่คนใหม่ให้ลูกเป็นคนหาแล้วนะ
ฮะแม่คนใหม่เหรอ คุณแม่คุณแรอผมด้วยผมไม่อยากได้แม่ไหม ลูกจะทำให้แม่ต้องลำบากโดดเดี่ยวเดียวดายได้ยังไง
แค่นี้ทำอะไรแม่ไม่ได้หรอกไม่ต้องสงสารแม่เลย
พ่อบอกว่าให้เอานี่มาให้แม่
ไม่ต้องหรอกแม่ไม่ต้องการต่อไปนะแม่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
แม่ก็รับไปเถอะพ่ออุตส่าห์ฝากผมให้นะ
เห็นแม่อย่างเงี้ยแม่ก็มีศักดิ์ศรีนะคอยดูเถอะแม่จะทำให้ได้
อืม นี่เมนูสั่งสิ กินเถอะนะอย่าดื้อเลย
ฉันไม่ได้ดื้อนะจนมาถึงตอนเนี้ยคุณก็ไม่เคยเข้าใจอะไรทั้งนั้นแหละ
ทุกอย่างที่ผมทำไปอ่ะก็เพื่อคุณและลูก ผมตั้งใจทำมาหากินอ่ะ ผมเหนื่อยทุกๆวันอ่ะก็เพื่อคุณและลูกอ่ะจะได้อยู่อย่างสุขสบายอ่ะแล้วคุณยังต้องการอะไรอีกอ่ะ
คุณไม่เข้าใจอ่ะสิ่งที่ฉันต้องการอ่ะมันไม่ใช่แค่
คุณอย่าดื้อเลยนะกลับไปกับผมเดี๋ยวนี้
บ้านหลังนั้นอ่ะฉันไม่กลับไปหรอกมันไม่ใช่บ้านของฉัน
ยาหยีต่อให้เธอโกรธฉันมากแค่ไหนอ่ะเธอควรเห็นแก่ลูกมากนะ
ให้เวลาฉันอีกนิดนะฉันอยากอยู่คนเดียวอ่ะและในอนาคตอ่ะฉันจะไปพาลูกมาอยู่ด้วย
ต่อให้คุณอ่ะจะเดินจากไปผมก็จะอยู่ที่นี่รอคุณต่อไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงไปมีเรื่องกับพ่อเขาแบบนี้
ก็พ่อหย่ากันไม่นานจะหาแม่ใหม่ให้ผมซะแล้ว
โอ้ยคุณเบาๆหน่อยสิโอ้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 ย
หย่าก็หย่าไปแล้วเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาดิ
ผู้หญิงเนี่ยนะปากไม่ตรงกับใจเลย ส่วนผมอ่ะก็ไม่ได้อยากมีแม่ใหม่ซะหน่อย
ลูกนี่ลูกจะไปไหนอ่ะ
เออแล้วคนนี้เป็นใครอะคะ
คนนี้คือ
ผมชื่อโชว์เป็นนักของโต๊ดอะ
เดี๋ยวนะไอ้ตัวแสบ
ฮะ น้าเหรอ
พูดถึงในตระกูลเราความอาวุโสที่สุดก็เป็นผมเนี่ยแหละครับ
ชักจะเอาใหญ่แล้วเด็กคนเนี้ย
แล้วผู้หญิงที่เดินเข้ามานี่เป็นใครอะคะ
อ๋อ คนนี้เหรอ แม่ของผมเอง
งั้นแสดงว่าคนนี้ก็ต้องเป็นคุณย่าของคุณใช่ไหมคะ
คือว่า ใช่ครับย่าของผมเองครับ
ได้ยินว่า คุณโต๊ดเขามีลูกชายเหรอคะ
โบราณบอกว่า ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า เรื่องแบบนี้มันพูดกันไม่ได้
ทำไมถึงพูดไม่ได้ล่ะคะ
โต๊ดอะเป็นคนใจแคบไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวหรอก
ฮะ ใจแคบ
แถมยังเป็นคนเอาแน่เอานอนอะไรก็ไม่ได้นัดก็ไม่เป็นนัด
โหนี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใครได้แต่งกับคนแบบนั้นนะถือว่าดวงซวยสุด
เออพอดีว่าฉันต้องรีบกลับอะค่ะพอดีว่าฉันซักผ้าไว้แล้วก็ยังไม่ได้ตากก็ยังไม่รีบเลยก็ปลาไหลที่บ้านเนี่ยกำลังจะคลอดลูกด้วยเดี๋ยวฉันรีบกลับก่อนดีกว่านะคะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งรีบไปค่ะ
เกือบไปแล้วเรา
เย้แผนจัดการแม่ใหม่สำเร็จแล้ว นี่พ่อแต่งมากขนาดนี้ผมดมไม่ออกนะเนี่ย ผมเป็นลูกแท้ๆของพ่อนะ ทำกันได้ลง
เอาน่ามันจะได้สมจริงว่าแต่แม่ตกหลุมพรางเรายัง
ถึงขั้นผมออกโรงเอง แผนของผมมันเทพอยู่แล้ว มีหรอจะไม่ได้ผล
แปลว่าอย่างเนี้ยในใจแม่ก็ยังมีพ่ออยู่ใช่ไหม
จิตใจหญิงมันยากแท้ที่จะหยั่งถึง
พ่อไม่สนหรอกแต่ว่าลูกอ่ะต้องพาแม่กลับมาหาพ่อให้ได้นะ ไม่งั้นน่ะพ่อจะหาแม่ใหม่มาแทน
ได้ผมจะช่วยพ่อ ผมไม่อยากมีแม่ใหม่
เราเนี่ยมันร้ายจริงๆนะเหมือนใครเนี่ย
สองพ่อลูกคนเนี้ยมันร้ายจริงๆเลยคอยดูนะจะแก้เผ็ดให้เข็ดเลย